เปิดตลาดนัดครับมอญบ้านเก่าแต่งกายชุดมอญพันวานะครับเป็นยังไงน้อนะครับอำเภอหนองฉางครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหนองฉางได้จัดโครงการอนุรักษ์และส่งเสริมการจัดงานสืบสวนเออสืบ
อืม สืบสาน
สืบสานนั่นนี่ อันนี้มันเป็นสืบสวนพวกสืบ
พิมพ์ผิดอีกแล้ว <laughs> โอ้
สืบสานประเพณีมอญขึ้นนะครับแล้วก็เปิดตลาดนัดมอญบ้านเก่าครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ชุมชนร่วมอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชาวไทยเชื้อสายมอญนะครับรวมทั้งเด็กเยาวชนรุ่นหลังเห็นคุณค่าศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยเชื้อสายมอญนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์
ยเนาะ
พร้อมกับมีการแสดง ชุดข้าคือมอญเห็นว่าแล้วก็ของผู้สูงอายุต่างๆนะครับพร้อมกับชมการประกวดอาหารมอญโบราณอาทิน้ำพริกมอญแกงบอนพี่ผู้กำเคยกินบ่แกงบอน
อืมแกงบ่อนแกงบอนแกงบอน
ครับ แกงบอนเท่านี้ไหม
อ่ะเคยกินอยู่ครับ
อ่านี่แหละครับแล้วก็ขนมกงนะครับ
ครับครับ ใบบอนเนี่ยเนาะ
แม่นครับต้นบอนนะครับ
อ๋อครับครับเคยอยู่ครับ
ภายในงานครับมีการจัดจำหน่ายสินค้าอาหารพื้นบ้านของชาวมอญครับสินค้าโอท็อปสินค้ากลุ่มเกษตรกรและก็มีการจัดการชุดมอญชุดผ้าไทยพร้อมการแสดงของวิถีชาวมอญที่ยังหลงเหลือ นะครับเจดีย์ใหญ่ของมอญนะครับคงไว้ที่วัดใหญ่เป็นเจดีย์ทรงมอญมีฉัตรประกอบยอดเจดีย์ยอดฉัตรเป็นทองคำเลยครับไม่ทราบขนาดและน้ำหนักด้วยนะครับคุณเจดีย์ปักใหญ่เลยเป็นทองคำล้วนๆแท้ๆนะครับ
อืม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  ปาดครับครับอืมครับอืมอืม
โดยดำเนินการสร้างโดยช่างมอญโบราณไม่ได้คิดนะครับว่าจะสร้างไว้นานแค่ไหนเมื่อกู้ชาติได้จะอพยพไปถิ่นฐานเดิมคือเมืองมอญพันว่าครับเฮ็ดแล้วนะก่อสร้างแล้วนะครับ
อืม อ๋ออ๋อครับครับอืมครับครับ
และก็สถานที่แห่งนี้ครับได้สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองพันสามร้อยสามสิบผู้ใด
ครับอืมอืม
ครับตั้งอยู่กลางหมู่บ้านมอญ
ครับ
เมื่อสมัยก่อนนะครับยังไม่มีวัดใหญ่
ครับ
มีเจดีย์องค์เดียว
อืมอืม
ชาวมอญนะครับกลุ่มนี้จึงมาพึ่งเจ้าเมืองอุทัย
ครับ
คือนายทองดีที่เป็นคนมอญด้วยกันนั่นเองนะครับนั่นคือ
อืมอืม อืม
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็ม ทู อีกหนึ่งสินค้าคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้